FIVB หัวจะปวด ลดตั๋ว 30% ก็ยังเงียบ คนดูแค่ 500 คน สื่อต่างชาติวิจารณ์ยับ ต่างจากไทย เมืองหลวงวอลเลย์บอลจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาพูดถึงประเด็นร้อนที่เรียกได้ว่าทำเอา FIVB นั้นหัวจะปวดกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนี้กำลังกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากที่ยอดผู้เข้าชมในสนามมันต่ำเกินคาด ขายตั๋วไม่ออก ลดราคาแล้วก็ยังเงียบ จนสื่อต่างประเทศนั้น ถึงกับวิจารณ์แรงๆเลยนะคะว่า นี่อาจเป็นหนึ่งในการจัดกีฬานานาชาติที่แย่ที่สุดของฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้ค่ะ โดยทางสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดนะคะว่ามหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ที่เปิดฉากโดยประธานาธิบดีบองบองมาโกสเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากำลังก้าวขึ้นมาเป็นงานกีฬาระดับนานาชาติที่แย่ที่สุดที่ฟิลิปปินส์เคยเป็นเจ้าภาพมา จากข้อมูลผู้เข้าชมการแข่งขันใน 3 วันแรก มีผู้ชมเฉลี่ยเพียง 3,182.6 คนเท่านั้น และที่ช็อกสุดคือการแข่งขัน 4 เกมในวันที่ 14 กันยายน ที่จัดขึ้นณสนามสมาร์ทอาราเนตาโคลิเซียม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสนามใหญ่และทันสมัยที่สุดของฟิลิปปินส์เลยนะคะ แต่ว่ากลับมีผู้ชมเฉลี่ยเพียง 1,208.75 คนต่อเกมเท่านั้น แล้วพอเห็นยอดผู้เข้าชมเงียบขนาดนี้เนี่ย ทางผู้จัดงานนะคะก็เลยพยายามแก้เกมค่ะ ด้วยการลดราคาตั๋วลง 30% ฟังไม่ผิดค่ะ 30% เลยนะคะ ถือว่าลดลงเยอะนะ และเป็นการลดราคาลงเนี่ยทุกที่นั่งเลยค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังไม่สวยหรูเท่าไหร่ เพราะว่าแม้จะลดแล้วเนี่ย คนดูก็ยังไม่ค่อยมาดูอยู่ดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คู่บิ๊กแมตช์อย่างบราซิล พบกับสาธารณรัฐเช็ก คู่นี้มีคนดูเพียง 528 คนเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ 528 คน ทั้งสนาม มีคนดู 528 คน ถือว่าน้อยมาก และอย่างคู่เกาหลีใต้พบกับอาร์เจนตินาเนี่ย ก็มีคนดูเพียง 502 คนเท่านั้น โอ้โห ยิ่งน้อยกว่าคู่บราซิลกับเช็กอีกนะ คือมันน้อยมากอะเรียกได้ว่ามันน้อยจนน่าตกใจ น่าใจหายจริงๆ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับไทยนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะว่า ไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของวอลเลย์บอลเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนที่ไทยจัดนะคะอย่างเช่น VNL หรือว่าชิงแชมป์โลกเนี่ย เราก็แทบจะแบบไม่เห็นเลยนะคะว่ามีแมตช์ไหน ที่คนดูน้อยกว่าพัน ยกเว้นแมตช์ที่โคราชมั้งแมตช์หนึ่งถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะ คนดูประมาณ700กว่าคน แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทุกสนามคนแน่นตลอด และมันไม่ใช่แค่จำนวนคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังรวมไปถึงบรรยากาศในสนามที่แฟนๆนั้นส่งเสียงเชียร์ตลอดทั้งเกม เพลงเชียร์ก็มัน แถมยังมีแบบมาสคอตเนาะเวียงเจ้าอ่ะก็สร้างสีสันทำให้บรรยากาศในสนามเนี่ยมันคึกคักมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าทุกองค์ประกอบเนี่ยมันส่งเสริมกันไปหมดเลย ทีนี้นะคะพอกลับมาที่ฟิลิปปินส์นะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ชัดเจนนะคะว่ากองเชียร์ไม่หนาแน่น ฟิลิปปินส์ไม่ได้คลั่งวอลเลย์บอลขนาดนั้น คนจะเชียร์ก็เชียร์เฉพาะทีมบ้านเกิดของตัวเอง หรือว่าทีมญี่ปุ่น ซึ่งจะแตกต่างจากไทยนะคะเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราเนี่ยรักกีฬาชนิดนี้มากๆ ทีมไหนเล่น คือไทยเชียร์หมด เชียร์ทุกทีม ไม่ปล่อยให้ทีมไหนเหงาเลยค่ะ ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็จะโฟกัสเฉพาะนักกีฬาที่ชอบ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทีม หรือว่านักกีฬาที่ตามอยู่เนี่ย ก็แทบจะไม่มีคนดูเลย เงียบกริบเลย คือกร่อยมากๆค่ะ ซึ่งจะต่างจากไทยเราโดยสิ้นเชิง เพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราเนี่ยมีของให้นักกีฬาทุกทีม ไม่ว่าจะเป็นขนมตุ๊กตากล้องของฝากแบบ คือเรียกได้ว่านักกีฬาคือได้กันครบถ้วนทุกทีมทุกคน จนได้รับคำชื่นชมจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนะคะว่ามาแข่งที่ไทยเนี่ยเหมือนมาแข่งในบ้านเกิดของตัวเอง โดยเฉพาะบราซิลนะคะ เล่นที่ไทยเหมือนเล่นในบ้านค่ะ กองเชียร์แบบเยอะมากจริงๆ และนอกจากแฟนวอลเลย์บอลที่ชื่นชมไทยนะคะ ทั้งตัวนักกีฬาเอง โค้ชทีมงานสตาฟโค้ชกรรมการหรือแม้แต่พิธีกรสนามเนี่ยก็ต่างออกมาชื่นชมไทยกันแบบเยอะมากๆเลย อัดคลิปชื่นชมไทยกันเยอะจริงๆ ก็เรียกได้ว่ายกให้ไทยเนี่ยคือที่1ของการจัดชิงแชมป์โลกที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และอย่างสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB เนี่ยก็ได้ยกย่องให้ประเทศไทยของเรานะคะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ และนี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการแข่งขันกีฬาก็คือกองเชียร์และบรรยากาศทั้งในและนอกสนาม สนามจะใหญ่จะทันสมัยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคนดูไม่มาดู มันก็ทำให้เกมมันแบบไม่สนุกไม่คึกคัก คือมันก็ทำให้แบบงานมันกร่อยอะค่ะ ก็ต้องยอมรับนะว่าฟิลิปปินส์สนามเขาแบบใหญ่โตจริงๆ ใหญ่โตทันสมัย แต่ว่าของไทยเนี่ยก็ทันสมัยเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบใหญ่เท่ากับฟิลิปปินส์ คือแอดมองว่าสนามใหญ่ไม่ใหญ่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แอดมองว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือกองเชียร์คนดูให้ความสนใจไหม ถ้าเกิดว่าคนดูไม่ให้ความสนใจสนามใหญ่แค่ไหนเนี่ยงานมันก็กร่อย แต่ว่าที่ไทยเราเนี่ยคือกองเชียร์แบบให้ความสนใจ งานคึกคักมาก นี่แหละค่ะคือความสำเร็จของการจัดชิงแชมป์โลกที่ไทย และนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไม FIVB ถึงต้องปวดหัวกับสถานการณ์ครั้งนี้ในฟิลิปปินส์ ก็เรียกได้ว่าปวดหัวหนักเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะลดแลกแจกแถมแล้วเนี่ย แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงเงียบกริบเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ได้ดีขึ้นเลย เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่แอดหยิบยกนำมาอัปเดตทุกท่านในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ